ในเทพนิยายที่ทุกท่านเคยพบและก็เคยเห็นครับ อยากจะถามท่านผู้เกียรติที่นั่งอยู่ในห้องฮอลล์แห่งนี้ ห้องจัดเลี้ยงแห่งนี้ เจ้าสาวสวยไหมครับ โอ้โห เจ้าบ่าวหล่อไหมครับ นี่เจ้าสาวสวยแบบนี้ เจ้าบ่าวหล่อแบบนี้ต้องมีต้นทุนแห่งความดีงาม ฉะนั้นจะขออนุญาตเรียนเชิญ เขาบอกว่าดูนางก็ต้องดูที่
ครับท่านคู่บ่าวสาวนะครับน้องแอนน้องเพชรนะฮะ คุณพ่อคุณแม่
ในงานมงคลสมรสของลูกเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และขอขอบคุณแขกทุกท่านด้วยนะคะ ที่ให้เกียรติมาในงานวันนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือดังๆให้กับความขอบคุณของคุณแม่ด้วยครับ
ทุกเรื่องนะครับผมเชื่อว่าแขกทุกท่านในวันนี้นะครับมาด้วยความยินดีที่จะมาพร้อมอำนวยพร ให้กับคู่บ่าวสาววันนี้ผมโชคดีได้เป็นตัวแทนของท่านทุกท่านในการอำนวยพรก็ขออนุญาตอวยพรทั้งคู่นะครับให้ทั้งคู่ครองรักครองเลยด้วยความรักด้วยความสุขด้วยความสมหวังขอให้มีชีวิตรักที่มั่นคงมีการเงินที่มั่งคั่งสมหวังตลอดไปนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณท่านประธานใน